เล็กๆน้อยๆขออนุญาตเด้อบ่บุญ น้อยหนึง
บักใหญ่เนาะ
บากใหญ่ๆหนึงเนาะ เดี๋ยวเฮาก็มาหานางเอกเฮาพุละเพิ่นเบิ่งน้อยๆหนึงเนาะ ผู้คนงาม สบายดีเด้อท่านผู้ชมเอาน้องๆกัน
สบายดีท่านผู้ชมปาลุงอาอา
พร้อมเฮงหน้ากันดีเนาะมาจ้อย สาวไทยกับน้องใจน้องเบี้ยงสีลงไปรีวิวห้องน้ำเพิ่นก่อนท่านผู้ชมเพราะว่าสาวไทยยังบ่ได้เก็บภาพเป็นตอนเพิ่นแล้วเนาะท่านผู้ชม เนาะน้องเบี้ยงเนาะ คือสิมีลงไปก็เห็นข้าวดีอีกแล้วนี่เฮือนน้องเบี้ยงนี่เนาะ บ่น้องเบี้ยง ยกเฮือนแล้วบ่ อ๋อยกเฮือนเลย ไปเบิ่งห้องน้ำเฮากันเนาะเพราะว่าเฮาก็ยันฝนตกฟ้าฮ้องเพราะว่าน้องใจกะตะเข้าเว้นแน่เฮ้ยน้องเบิ่งให้แล้วบ่ ไปเฮาไปเลยน้องบ่จ้ะเนาะ เสด็จเพคะ <laughs> เสด็จเพคะลดแล้วนะ โอ้อยู่พี่เพิ่นกะเฮ็ดหน่อไม้แห้งเนาะน้องใจเนาะปีนกล้องมาทางนี้ก่อน โอ้เพิ่นเฮ็ดหน่อไม้แห้งเลยบ่จ้อยเอามาโทรศัพท์ไป เอา โอ้ผมดีเนาะบ่จ้อยเนาะบัดนี้เนาะ
เย็นครับ
สบายดีป้าลุงแล้วบ่จ้ะบ่
สบายดีสบายดีปาลุงอาและ
โอ้คือมามุมนี้พากันงามกูคู่กูคนเนาะ
ว่าไปสั่นเลยเฮ็ดโตบ่ถูก
<laughs> เอาน้องใจมาเบิ่งไอ้จ้อยไอ้จ้อยรอเลยเนาะ <laughs> ป้าเฮาย่างขึ้น เฮือนเลย
ไปเด้อเดี๋ยวค่อยสิเก็บภาพนี้
ไปจะเก็บภาพนี่บ่ ไป เอาเดี๋ยวเฮือนน้องเบ่งนำหน้าพาไป
ถ่ายเฮือนเขาอัน พอน้องเบียงในคลิป
เอา
ให้เครดิตเขาว่าซั่นซะไป
ไปเบิ่งอันห้องน้ำก้อนทำส้มเพราะว่าสับไส้ยังไม่ได้เก็บภาพเด้ ฮะ
ให้มัน
มันยัง ไป โอ้ ไปซึ่งโฮมกันทำส้มเลย มันแดดเลย ขณะแต่น้องพากันถือกบ คู่คู่คน ก็เอ้ยนี่แหละไม่ได้ถือกบ
ซื้อเอาอยู่รถ
ฮะ
ทำยามโต๊ะก็ซื้อเอาเป็นอยู่รถ
โอ้เอ้ยอันนั้นเอ้ยมีอยู่โมกเอ้ยลืม เดี๋ยวเอ้ยยางไปเอาหมวกกันเด้อ ไปกันนางทายนี่ก่อน พอยางไปเอาหมวกกันทำส้มเพราะว่า แดดแล้วให้น้องพักผ่อนอยู่นี่ก่อนหน่อยหนึง นางนิทานนี่เด้อ นางนกเจ้านกย่างอยู่นี่ละ <laughs> ก็มันนี่โหนคักเลยทั้งหัว ข้าวน้องใจก็คือสีแห้งเนาะน้องใจเนาะ
ข้าวเขาบอก
เอาตากข้าวเป็นนะคือสีแห้งคักเนาะ น้องเมียงเมื่อเช้านี้เอายังสู้เพิ่นยันกินยกเพื่อนนะ เอาไก่ บ่ดังๆนั่นได้เฮ้ย
ไก่นะ
เออไก่จักตัว
สามตัว
ป้าติน น้องใจเด้อะไรน้องใจไม่ได้ไปกินน้ำบ่
บ่น้องใจบ่ได้ไปกินน้ำ
เดี๋ยวเราไม่ได้หาน้องใจเนาะ
บ่ได้เอาหนู
เออ
หมูกินไปเยอะ
อันนี้
คอยก็ บ่ได้กินคือกันเบิดสร้างกิน
หมดสร้างกินบ่
คนในเพื่อนกินเบิด
หลายคนเนาะ
โดย
ไผเฮ็ดกินเจ้าบ่หรือแม่
โอ้ยอายค่อย
เออให้อายเนาะให้อายเฮ็ด
ค่อยบ่ฮู้เฮ็ด
มีแต่เจ้านึ่งข้าวเพิ่นบ่
โดย
นึ่งข้าวแล้วก็ล้างถ้วยเนาะเพิ่นกินแล้ว โอ้ ฮ้อนบ่ ฮ้อนแฮง อยู่ตุลุงเชื่อนะมึงก็ขาววันนี้แหละน้องสาวเฮาทรงจักโตหั่นน่ะ มันยังอยู่นะ
โอ้ ของดี
เดี๋ยวเฮาจัง ไปทำสมองเพราะว่ามันยังฮ้อนอยู่ ก็เฮาปิ้นกล้องไปก็เห็นอยู่ห้องน้ำเฮาก็เนาะ น้องเบ้งเฮาไปถ่ายแล้วบ่
นอนก่อน
บ่น้องเบ้งเฮาลองแล้วบ่ห้องน้ำนะ
<laughs>
เอา
ไอ้ยอ
แม่นเราบ่เคยเฮาเราบ่อยากเฮาบ่น้องใจเนาะ น้องใจซื่อโอ้คักเด้อน้องใจเนาะไปป่าเนาะไปจักยุ่งไปจักหยังเนาะ เหงานอนนะลูกแก้วมันนี่หาวนอนละ เป็นหยังนี่นะ
เขามาเอาเลยนะ
เป็นหยังอันอยู่ในศพนะ ขี้ซิว น้องเบี้ยงเพิ่นไปกล้าเฮาห้องน้ำบัดได้ห้องน้ำเพิ่นไปเฮาน้องใจ เออน้องใจเอาเนาะเฮามาลมอยู่นี่เฮาก็ไปเฮายันเอาหาน้ำสร้างหิวเอา
ตักเลยทีโอ้
เอาเฮาฝนตกนี่เฮาห้องนอกห้องน้ำมันจะสะอาด เนาะน้องใจเนาะ
ยันเพิ่นตกกับข้าว
โอ้โหแต่พูงามๆปลูกไปลอยอยู่ ฮ้อนแห้ง เพิ่นอันเด้ขายข้าวเมื่ออาบน้ำเด้อ เพราะว่าขายข้าวเด้
เขาได้เสื้อด้วย
ฮะ
เขาได้เสื้อก่อนป้า
เด้ของเอ้ยก็คั่นเด้อเอ้ยเฮาไปก็ ไปนี่เอ้ยก็แกะออก ขึ้นรถนี่ไงเพราะว่าคั่นค่ายได้เนาะ น้องเบงกินแล้วแม่นำนะจงมันเห็นหยัง เออ ซน ตึก <laughs> น้องใจมักเหยาะหมู่เด้
คือว่า
เอ้า บ้ายังซนเพิ่นว่าบ้าเนาะน้องใจเนาะ
เพิ่นละคนดี
เออ
เพิ่นละคนบ้า
เออ โอ้ยสองเสี่ยวคนหนึ่งบัดเสี่ยวไปนอน
นอนเมื่อคืนนี่ ข่อยหายน้องใจ
คอยจับแล้วบ่เอาเด้
อ่ะ
เฮ็ดแบบนี้แล้วบ่เอา เฮ็ดแบบนี้มือคอย
เออ เป็นยังจับเพิ่นเพื่อจับ
บ่ถามเบียงดูคอยโดดจากเฮือนเลย
ผู้บ่าวมาเล่นน้ำบ่
ผู้บ่าวไปโดดจากเฮือน
ฮะ
ปุ๊บอยู่ห้องน้ำแล่นนี่เดี๋ยวไวๆ
เออ
ข่อยโอ้ข่อยมีญาติเห็นคนเห็น
เอา
คนเห็นเบียงนะเบียงวิ่ง
วิ่งริ้ว
ไป
อยู่เฮือนข่อยเลย
ยานหดผู้บ่าวสุเจ้านี่โอ้เราจะได้ผัวนะหมู่บ้านนี่ ฮะ เบี้ยงก็โดดเฮือนคือกันบ่เบี้ยง
กัน
เบียงโดดอะ
อืม
ไปอยู่เฮือนลาวบ่ได้ย่างได้แต่มันลื่นอยู่ปับอยู่เฮือนลาวเลย
ผู้บ่าวมาลิ้นน้ำจุเพิ่น ปบไป
สองเทื่อเลย
สองเธอแล้วบ่
สองเทื่อ
เขาก็ฮู้บัดนี้โอ้เขาเบิ่งอยู่ใน YouTube นี่ละ
อืม
เออคนดังเฮ้ยเขาก็มาลิ้นมาหัวนำละเนาะ น้องเบียงก็ป๊อบไปป๊อบลาวเนาะน้องเบียงเนาะ ตายตาย ไอ้จะเก็บผ้า
น้องใจเบิ่งโทรศัพท์ ข่อยนอนแล้วน้องใจ บอกข่อย เห็นผู้บ่าวว่าไปลงพี่
พี่ เฮ็ดให้บ่ห่มแบบนี้เฮ็ดแบบนี้
ดึง
ปิดมาไว้ปิดหน้าปิด
เนี่ยกัน
โอ
หน้า
้
ปิดหน้าแบบนี้พี่
กบโหเว้น
น้องใจดิ กระโดดอยู่เฮือนข่
แล้วเปิดประตูละ
อยกระโดดตามน้องใจเลย
ไข่เลยโดดเลย บ่ได้ว้าวได้โดดเลย บ่ได้พา
จังโมงเขามาเล่นนำ
มัน 12 โมง
12 โมง น้องใจยังเบิ่งโทรศัพท์ข่อยนอนแล้วข่อย
โอ้
ละเมอเลย
12 โมงกำลังน้องเบ้งน่ะรับแล้วบ่หรือยัง
หลับแล้วบ่ฮู้สิคนว่า
รับแล้วพี่
อ๋อ
เอาเบียง
เออ
เฮ็ดแบบนี้ป่ะห่มเฮ็ดแบบนี้
พากันนั่งแอ่นกันเลยเรียนไปครับซุเพิ่นว่าพื้นปบผู้บ่าว กบโหเว้นกันบ่อยู่เนาะ
ถ้าเราขึ้นมาค่อยนอน เอาฝาเลยยานเลยนี่แหละ บ่เคยล่มเลยเบิ่งเนาะ
เออ
ประมาณ4 เดือน5 เดือนแล้ว
เออ
สำบายดี
สำบายดีท่านผู้ชมจะฝาก
พากันเมาโฮโมนเพิ่นนั่นปบผู้บ่าว เบ้งเพิ่นกำลังนอน
ตั้งแต่บ่ได้แล่นอยู่เฮือนลาวมันลื่นปรับอยู่เฮือนลาวเลย
ขึ้นเฮือนผู้บ่าวขึ้นเฮือนแล้วต้นบ่ได้เนาะ
เราย่าอันคอยนอนอยู่เฮือนพูน คือใครมาเล่น
อืม
น้องเบ้งแล้วอันฟางนอนใน12โมงเนาะ โดดเฮือนก็เจ้าก็ได้แต่เฮือนน้องใจต่ำเนาะ
ย่านหยังผู้บ่าวผู้บ่าวก็ย่าน
เออ
ก็เราโดดไปดิปั๊บโดดเลยเราโดดไปดิ
น้องใจแล่นปบอยู่ห้องน้ำ
ปะมีแห้งแล้วบ่
ฮ้อนบ่
ฝนฮ้อนเอ้ยว่าเออพักก่อน
ฮ้อนแล้วสิขึ้นไปเทิงบ่บัดนี้
สิขึ้นไปเบิ่งห้องนอนห้องน้ำ
อืม
เล็กๆน้อยๆเนาะน้องเบ้งเนาะ หลงฮอดกรุ๊ปตัวเองในบาทนี้เลย เออ
สองเสี่ยวสุเพิ่นเนาะ
ชุดนี้เห็นว่าเพิ่นทำท้าอันเพิ่น
บ่ได้เสียพี่น้องเลย
เออพี่น้องเนาะ
จักพ่อเราพี่น้องจักแม่เราพี่น้องพ่อเราจักแต่แม่คอย
โอ้
พ่อคอยจักแต่แม่เรา
ปะ เอาถือกรุ๊ปบัดนี้เออ กรุ๊ปก็ได้ผู้ละอันบัดนี้น้ำกินก็ถือไปเรียบร้อย เออ
บ้า
น้องมิงมาใส่เด้นั่นนี่
เบิ่งน้องมี
ปะเอาออกไปแดดอ่อนแล้วปะ
มาแต่คุดจิรอ รีบก่อนรีบ
เออ น้องมิงเพิ่นมาแต่อันนั้น มาแต่คุดจิรอ
นับบ่เลยโตแล้ว
ได้จักโต เออน้องใจนับ นับก็นับภาษาเพิ่นอีได้บ่จ้อยเอ้ย
นับภาษาตัวเอง
เออนับภาษาตัวเอง
แปด
แปด
แปดโต
พอดีป่น โอ้ดุเนาะ ดุ
ผู้ทางนั้นปุ๊บกล้องแล้วบ่จ้อยผู้ ปะ ให้น้องมิงไปหา
กิน
ปะเฮาหุ่น
แก้วมัน
เอาหุ่นไปเบิ่งห้องน้ำเฮาก่อนทำส้ม ไป ไปย่าง เว้าย่างในภาษาเจ้าแนวใด
เป้า
เปอ เปอ ขึ้นไปเบิ่งห้องน้ำก่อนเนาะลมเย็นห้อยๆ หนังย่างเฮงข้างกัน ย่างตำหลังก็ต้องแต่งต้องแต่ง เด้ ตั้งบีบีพักกันนั่น เชื่อ
เปิดเพลงบ่
ว้าห้องน้ำห้องงามเลยทำซุม งามคือเจ้าของเลยเนาะใจเนาะ งามคือเบ้งนี่แหละ อันนี้ หมู่ย้องกับบีดีได้อน้องเบ้งนี่นะ ว้า ฮะ โอ้เพิ่นปะอุปกรณ์อยู่นี่เนาะ งามดีทำส้มเฮ็ดมุมไก่ก็ คักคักคัก งามบ่น้องใจ งามบ่ห้องน้ำน้องเบ้งนะ งามเนาะ โอ้เพิ่นปะ งามเนาะ งามคือคนหั้นแหล้วคนก็งาม คือน้องเบ้งก็คนก็งามห้องน้ำก็งาม แล้วหมดแล้วทำส้ม น้องเบ้งเฮาไปถ่ายซะแล้วบ่ละยัง โอ้เพิ่นปะอุปกรณ์ <laughs> หนังเลยเมื่อยบ่ มันนั่นเนาะมันฮ้อนเนาะ ห้องน้ำก็แล้วสำเร็จแล้วท่านผู้ชมสร้างมันก็เมื่อได้2-3 มือแล้วเนาะน้องเบี้ยงเนาะ
โดย
สร้างเพิ่นก็เมื่อแล้วมอบให้น้องเบี้ยงเรียบร้อย น้องเบี้ยงเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดบ้านนี่ <laughs> แต่เพิ่นยังบ่ได้เฮาห้องน้ำได้เพิ่นว่าได้ บ่ลืงบ่ หึ ยังบ่ลืงเนาะ น้องใจซื่อ สบาย
มีคนว่า คันเข้าห้องน้ำ ถ่ายบ่ออก
เอา เป็นหยัง
ก็บ่ฮู้คือกันเรื่องราว
ยันแบบเขาเจ้ามีลืงมีแต่ลืมแบบไปห้องน้ำธรรมชาติเนาะ เพิ่นก็เลยบ่ลืง
บ่เคย
บ่เคย น้องใจนี่เคยแล้วเนาะ น้องเบ้งในยั่งอยู่นี่ อยู่เฮือนเจ้ากับเพิ่นก็เฮาอยู่บ่น้องเบ้งนะ เฮาบ่
คือหนึ่ง
เธอหนึ่งนับกับครูได้นี่เด้
พอเราเราไปตลอด
พอตลอดเนาะ
อาบน้ำอยู่พู้
โอ้อาบน้ำในห้องน้ำจะเลย แล้วห้องน้ำก็สบายบ้านนี้ทำส้ม โอ้ ทาสีทาหยังเรียบร้อย บานพักโต๊ะพักตูงาม เนาะน้องเบงเนาะ งามเรียบร้อยเฮือนก็ได้บานนี้
เงินก็ได้ห้องน้ำก็ได้ดีใจแล้ว
ยังขาดแต่น้ำเนาะขาดแต่น้ำใสเนาะ คันมีน้ำใสนี่สบายเลยเนาะสะดวกสบายเลยเพราะว่าเพิ่นยังไม่ได้น้ำบาดาลท่านผู้ชมคือคุมเพิ่นนี่ก็น้ำก็ ยากเนาะน้องใจเนาะต้องได้ขึ้นไปตักอยู่บ้านเทิงพุ่นเนาะ อยู่เฮือนแถวเฮือนน้องใจพุ่น
ตักอยู่นา ตักอยู่ไหน
อยู่นี่ก็ได้เนาะน้ำโหยบนนั้นเนาะมันทางออกนี่นะ โอ้ เดี๋ยวเด้อสับใจกับขออนุญาตบบุญอันปิ่นกล้องมา ก่อนเด้อท่านผู้ชม ให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆ ขออนุญาตเด้อบบุญ น้อยหนึ่ง
บักใหญ่เนาะ
บากใหญ่ๆหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราก็มาหานางเอกเฮาพุละเออเพิ่นเบิ่งน้อยๆหนึ่งเนาะ ผู้คนงามก็ไปแอบอยู่แต่พุ่นได้อบ่เจ้อเอ้ย
ยังบ่ได้ใส่เนี่ยตำ
เพิ่นยังบ่ได้ใส่บ่จ้อยแต่เพิ่นปาอุปกรณ์เว้นก่อนหั้นนะเลยว่าคันสมมุติ
เอาง่ายว่าเสื่อมอุปกรณ์มาอยู่นี่
แม่นเพิ่นล็อกเรียบร้อยเนาะ สบายแบบว่าเพิ่นเฮ็ดล็อกเว้นเพิ่นเอาเว้นนี่
เฮ็ดเป็นสโตร์เก็บของอีก สตูเก็บของอีก
คือแล้วเฮือน
โย้ยนี่เฮ็ดหยังแบบนี้
โอ้
อย่าละเหมาะกันแล้วคันบ่แม่นเฮานี่บ่ได้แล้ว
บ้านอันแล้วเฮือนจังถ่ายบัดเดียวเพิ่นนะเพราะว่าเก็บอุปกรณ์เว้นก่อน เพราะว่าเพิ่นสิถือไปถือมาก็ลำบากเพิ่น
แม่นๆๆของ
ถือขึ้นพุ้นลงมาพี่บัดนี้ค่ะ
แบบนี้แล้วเก็บเครื่องเก็บของไว้
สบายนิดนึงเนาะ อันนั้นพักกันไปลักลีแต่พุ่นนะบ่ใจ
แล้วจะรีอยู่พี่บ่เนี่ย
<laughs> ป้าเฮา ยันเพิ่นนั่นได้ปะเอาลงไปลุมพุ่นละเพราะว่าเพิ่นเสียงดังแจ๊ดแจ๊ดจัดจัดไปน้องเบ้งน้องใจ เซินเพคะ <laughs>
4 เมตรเนาะ
บักใหญ่ๆ เอาได้บ่
4 คูณ 3
เก็บ
เอาแล้วให้เจ้ามัน
บ่เก็บภาพส่งให้เพิ่นนั่นน่ะ ไป
ว่าเราได้เหรอเด้
ได้กระบอกอันนั้นนะ ลงไปก่อนท่านผู้ชม เอาน้องลงกันเพราะว่าเพิ่น เฮ็ดเวียกอยู่เด้ สร้างเพิ่นกระพุ่น สร้างเพิ่นก็เฮ็ด สาวไทยก็ สิลง ไปเบิ่งเพิ่นอันต้มหน่อไม้บ่น้องๆ เฮ้ย
อะไร
สิเลยว่า บ่ไหวดู
เพราะว่าภาษาไทยเลย
อะไรน่ะ อะไรน่ะวะ คุ้มเพิ่นน่ะมีบ่ได้หลายเด้อน้องใจเนาะคุ้มนี้เนาะประมาณได้จักราคาเฮือน น้องเบ้งก็เฮ็ดบ่หน่อไม้น้องเบ้ง ไปพุ่นบ่พุ่นปะ โอ้ผม น้องเบ้งบ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะให้เฮ็ดกับแม่เนาะพาเฮ็ดเนาะน้องเบ้งเนาะ
บ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็นบ่
บ่เฮ็ดเรื่องหาหน่อไม้
โอ้ โอ้ โอ้ย ป้าขนาดแดดเพิ่นก็ยังจุไฟซะเนาะ
ให้มันแห้งไว้
โอ้ โลเท่าไรเดี๋ยวนี้นะ
70,000 กีบ
โอ้ลงแห้งเนาะ ส่งหัวปีอยู่บ้านมังคูนโล120,000
ครับ
อันนี้70เนาะ น้องเบ้งได้เคยเฮ็ดบ่พี่อยู่น้องเบ้งอยู่วันนี้ น้องใจได้เคยเฮ็ดอยู่บ่แบบนี้นะน้องใจ
เคยเฮ็ด
ฮะ
เคยเฮ็ด
เคยบ่
ปีนี้บ่ได้เฮ็ด
ปีนี้ยังบ่ได้เฮ็ดเนาะ เพราะว่าน้องไม้ยังมีออนไลน์บ่น้องใจ พี่มาอยู่พี่น้องใจเพิ่นอันนั้นตอนนั้นอยู่ น้องเบี้ยงนี่บ่เคยเฮ็ดแล้วเนาะ น้องใจนี่เคยเฮ็ดอยู่ปีนี้ยังบ่ได้เฮ็ดเนาะปีนี้เนาะ เพราะว่าหน่อไม้ยังบ่ออกหลายได้ช่วงนี้ เฮ็ดคุปีบ่ หอมเลย
จุเด้อเมื่อ
น้องเบี้ยงเพราะว่าบ่เคยอ่ะฝนตกได้บ้านนี้ บ่ได้ปกบ่บัดนี้ฝนตกละ
เอ้ยจุวาน
ฮะ เออปะเฮาขออนุญาตมื้อนึงก็เด้อท่านผู้ชมเพราะว่าฝนตกแล้วบ่จ้อย
ไปที่ระวัง
ฝนตกท่านผู้ชมวันนี้ฟ้าวมือฮื้อเข้าน้ำน้องก่อนบัดนี้นะ ยันแม่ <laughs> น้องใจเนาะ มือฮื้อเข้ารีวิวห้องน้ำก็เล็กๆน้อยๆมือฮื้อเข้าก่อนบานนี้ ทางอายก็สปีดขนาดเลย ปู้ฝนนี่ก็คือย่อกันนี่น้องใจเนาะ
ทำมาบ่ตกซ้ำนะนี่นะตกบ่แม่นเม็ดเลย
<laughs> เบิ่งก็เบิ่งก่อนได้
ฝนตกยอก
เฮายันเขาเปียกเด้
มันไม่ใช่ตากแดด
เด้ มันก็คือเศร้าแล้วบ่บ่จ้อยโอ้ยังยิบอยู่ได้บ่จ้อยเอ้ย
เศร้าแล้ว
ไปจอดนะคือบ่จ้อยแล้วบานนี้หือบานนี้ เปลี่ยนกันแล้วบานนี้ เบิ่งหั่นน่ะฝุ่นนะ
เขาหยอกซื้อ
โอ้น้องบ่ได้ฮู้เด้อ
น้องบ่ได้อยู่เฮือนไหน
น้องบ่ได้อยู่เด้อ
ไปลงไปเลย
ไปไปน้องใจ
บอกว่าโอ้บ่ฟังความ
เห็นบ่เราจมน้องได้บัดนี้ท่านผู้ชมบ่
ลืมแล้วบ่อยยังบ่ได้ปล่อย
ผู้นั้นลืมปล่อยแบ้ผู้นี้ผัด มามาบ่ใจไปไป ไปไป
ลามเน็ตรอละ
ไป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  เริ่มแห้งแล้วบ่ใจเอ้ย ไปไปสิเฮาไปดูเสื้อน้องนี่ แห้งมาแล้ว
นั่นเลยบัดนี้เนาะ
โอ้ยเราหายน้องน้องเราไปฟังเลยเราอะ
แห้งนะบัดนี้เลย ฝน กู้เลยบัดนี้กู้เลยตากดนเลย อะเยอะแห้งแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เร็ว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 
พักกะลิ้นฟ้อนเลย
เต็งเต็งเต็งหาแนวมาทับไว้ บล็อกบล็อกเอาบล็อกเอามาตะ
ไปเอามาบล็อกบล็อก ว้าเราหายน้องแล้วนะ
ดีแต่มาทัน
เออเห็นบ่
เร็ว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 ฉันเปียกแล้ว กล้องฉันเปียกแล้ว
ไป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 
เปียกหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs>
เปียกเปียกวันนี้นะสู้ชีวิตเลยเฮาสองไอ้น้องวันนี้นะ น้องใจเนาะ
โอ้ว้าวเห็ดกับไฟเห็ดกับฝนก็เปียกแน่แล้ว
เห็นบอกคะแนนแต่มาเห็น เนาะ น้องไม่ได้เบิ่งเรา
คันโมมาเนี่ยเขาเปียกหมด
หายน้องเราว่าน้องไม่ได้เบิ่งให้เลยเราอะ
ไปใช้แหลกไข่
เด็กเด็กค่ะ
<laughs> ใช่ พูดเราอยู่พูดเราอยู่ห้านพูด
เปียกหมดเลยเนาะ
จะก็หาย
ยัง
ป้าคน
เจ้าก็ให้บ่เนาะ
น้องเบ้งฟันลืมมัน ปล่อยแบ้
เยอะ
เบี้ยงบ่
<laughs> โอ้ยฝนก็นะมันก็แดดออกได้ทำส้มมันดิ
แบบมันแล่นไปแล่นมานะฝนมัน
เล่นไปเล่นมาก็เปียกย้อนได้บ่เจอเอ้ย
เปียกแล้วเนี่ย
ป้าที่เมื่อยได้บัดนี้
เอาปัดปัดปัด
คลิปสาวผู้ไทยนี่เนาะพูดไปพูดมาเด้อคลิปนี้เด้อบ่เจอ <laughs> เพราะว่าเอาน้องไปนำได้ทำส้มเอ้ย ต้องได้รับผิดชอบน้องนะ
สีสันสีสัน
เบิ่งน้องจนเปียกหมดทั้งหลังเพิ่นนะเปียกบ่เปียกหมดเลยเนาะ
เปียกน้ำกันนั่นแหละสุคนสุตากคนคือกัน
โอ้
เอาจอยก็ยืนตากคนเนี่ยอัน
มือกอง
ขายจอย
ผู้น้องเบ่งแบะแบะไปแล้ว
อะไรก็
เจ้าเห็นมาว่าเอาขอบคุณที่เอ้ยเขาไปเอา
โอ้ยปุ๊บพาปุ๊บฝุ่นนี่นะแดดอีน้องใจน้องใจอย่าโซนเอ้ยเฮ็ดอีเด้อบัดนี้นะ ให้มันแดด 3-4 โมงฮอดจังนั้นบ่ไหวแล้ว เมื่อย เมื่อยบ่ เวลาจะแห้งบ่ได้จะได้ตำข้าวมื้อนี้ค่ะมันบ่แห้งนะ เอาละเนาะท่านผู้ชมสับไทยกับน้องก็ สิขอจบคลิปกันเนาะน้องใจเนาะ น้องใจพักผ่อนก็น้องใจเมื่อยแล้วแล่นลุกไปลุกมาอยู่สองเทือตะเข้าเลยมื้อนี้เนาะน้องใจเนาะ ไปเลย
สามเทือ
สามเทือแล้วเนาะ ผู้ใดเบิ่งคลิปสับไทยก็กดไลค์กดแชร์เด้อคลิปนี้ก็สบายดี
สี่เทือก็ สบายดี
บ๊ายบายเนี่ย
บ๊ายบาย
งามๆ <laughs>